สถานการณ์การ์ดจอฝั่ง PC RTX 5000 Series โดนกันไปเรียบร้อยนะครับ สถานการณ์ฝั่งโน้ตบุ๊กอะ การ์ดจอ RTX 5000 Series กำลังจะมาแล้วนะครับในช่วงเร็วๆนี้นะครับที่จะเปิดขายตัวท็อปก่อนนะครับ แล้วในปี 2025 จะเอา RTX 4000 Series ดีแค่นั้นพอ หรือจะกระโดดข้ามไปเอา RTX 5000 Series ดี เข้าประเด็นเลยนะครับ หลายๆคนนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็กำลังที่จะเล็งโน้ตบุ๊กเกมมิ่งสักรุ่นหนึ่งอยู่นะครับ แล้วก็ยิ่งในช่วงนี้นะครับ หลายๆคนก็อาจจะกำลังรอ RTX 5000 Series อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น RTX 5050 5060 นะครับ หรือว่า 5070 อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับเขาก็รอซื้อตัวเก่ารุ่น RTX 4000 Series จัดโปรจัดราคาซื้อกดโค้ดลดแล้วให้มันได้ราคาถูกเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำไปในหลาย ๆ คลิปแล้วนะครับว่าถ้าซื้อให้ถูกแบบเน้นถูกเลยอย่างเดียวเนี่ยก็ซื้อโน้ตบุ๊กรุ่นเก่ารุ่นปีที่ผ่านมานะครับมันก็จะได้ราคาที่มันถูกลงนะครับส่วนรุ่นใหม่นะครับราคาเนี่ยมันก็อาจจะบวกเพิ่มจาก gen ก่อนนะบวกเพิ่มสักตีกลมๆว่าสัก 2-3,000 เนี่ยมันยังไงมันก็ต้องบวกเพิ่มอยู่แล้วนะครับซึ่งคำถามว่าจะรอ RTX 5000 Series หรือว่าจะจัด RTX 4000 Series นะครับคำตอบคือผมว่าขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคน ขึ้นอยู่กับงบประมาณแล้วก็ความต้องการอีกด้วยนะครับว่าสุดท้ายแล้วการใช้งานของเราเป็นยังไงนะครับงบประมาณมีเท่าไหร่นะครับรวมถึงรีบหรือไม่รีบนะครับถ้าสมมติเพื่อนๆไม่รีบ หรือว่าจะรอดูประสิทธิภาพนะครับรีวิวราคาต่างๆเนี่ยจะรอดูก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่รีบนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่มีเหตุด่วนให้ต้องใช้งานเครื่องเก่าเสีย แล้วต้องหาเครื่องใหม่มาเปลี่ยนทันทีเนี่ยอันนี้เนี่ยตัว RTX 4000 Series ในโน้ตบุ๊กเนี่ยก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีอยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายด้วยว่าทำไมนะครับอย่างแรกก็คือเรื่องของอานิสงส์ที่ได้นะครับก็คือเรื่องของเทคโนโลยีที่มีการอัปเกรดเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือในตัว DLSS 4 นะครับไม่ได้สงวนให้เฉพาะตัว RTX 5000 Series นะครับ RTX รุ่นก่อนๆได้ใช้ด้วยนะครับใครที่มีโน้ตบุ๊กรุ่นเก่านะครับ RTX 2000 RTX 3000 ได้ใช้ DLSS 4 กันหมดเลยนะครับไม่ได้แบ่งแค่เฉพาะตัว RTX 5000 Series ตัวที่มันสงวนไว้ก็แค่ตัว Multi Frame Generation เท่านั้นนะครับส่วน RTX 4000 Series มันก็มี Frame Generation อยู่แล้ว ซึ่งก็เป็น Single Frame Gen นะครับแค่นั้นน่ะ Frame Rate เนี่ยตอนเล่นเกมมันก็ฉีกมากพออยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปถึงขั้นแบบ MFG อยู่แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีอื่นๆนะครับที่เขาเปิดมาแล้วก็เดี๋ยวอนาคตเนี่ยเขาก็จะอัปเกรดได้ใช้นะครับอย่างเช่นพวก DLSS Swap นะครับFrame Warp นะครับ Reflex 2 พวกเนี้ยมันก็จะอัปเกรดให้กับการ์ดจอ RTX ทุกรุ่นได้ใช้กันในภายหลังนะครับแต่ว่าณตอนนี้ก็คือสงวนไว้แค่ RTX 5000 Series ก่อนนั่นเองนะครับส่วนประสิทธิภาพถ้าสมมุติเราเอาเรื่องของสเปค CUDA Core จำนวน CUDA Core หรืออะไรต่างๆ หรือว่าค่า TGP มาคุยกันเนี่ยว่าสรุปแล้ว performance ประสิทธิภาพเนี่ยมันจะต่างกับในตัว RTX 4000 Series หรือเปล่านะครับเอาที่ผมเคยยกตัวอย่างมานะครับก็คือจะเป็น RTX 5060 นะครับที่มีผลหลุดคะแนนออกมานะครับปรากฏว่าผลหลุดคะแนน 3D Mark เนี่ยมันมีความแรงเทียบเท่ากับ RTX 4070 บนโน้ตบุ๊กเลยนะครับ ซึ่งผมเอาระดับ TGP 140 วัตต์ในตัว Acer Predator มาเทียบเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ไกด์ตรงเนี้ยพอที่จะคำนวณ พอที่จะคาดคะเนประสิทธิภาพของการ์ดจอ RTX 5000 Series บนโน้ตบุ๊กได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าประเด็นคือเรื่องของจำนวน CUDA Core สเปคภายในรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ อย่างเช่นตัว CUDA Core นะครับ 5050 นะครับกับ 5050 จำนวน CUDA Core เท่ากันเป๊ะเลยนะครับ ก็คือ 2560 core ทั้งคู่เหมือนกันหมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่า 5050 เนี่ยได้เปรียบตรงที่ว่าได้อัปเกรด VRAM การ์ดจอขึ้นมา8 กิกหมดเลยนะครับ ส่วน 5060 เนี่ยตัว CUDA Core เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ใน 5060 เนี่ยจะอยู่ที่ 3,584 core นะครับ แล้วก็ 4060 เนี่ยจะอยู่ที่ 3,072 core นั่นเองครับ ก็เพิ่มอีกขึ้นมาประมาณ 16%นั่นเองนะครับ ส่วน 5070 4070 อันนี้เท่าเดิมนะครับ ส่วนค่า GP ก็เท่าเดิมเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็คือสูงสุดอยู่ที่ 140 วัตต์นะครับ แล้วก็รุ่นพี่อย่าง 5080 แล้วก็ 5090 เนี่ยก็จะอยู่ที่ 175 วัตต์นะครับ แล้วก็มันจะมีเรื่องของ Dynamic Boost ที่แต่ละแบรนด์เนี่ยเขาจะเอาไปปรับจูนกันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ ทีเนี้ยตัว 50 ซีรีส์ที่ต้องรอดูอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการใช้พลังงานนะครับ อย่างในตัว RTX 4000 Series 4050 60 70 3 ตัวเนี้ยมีปัญหาเรื่องของการใช้พลังงานนะครับ เวลาเล่นเกมจริงเนี่ย TDP ถึงแม้ว่าจะให้มา 140 วัตต์เต็ม แต่ว่าเวลาใช้งานจริง เวลาเล่นเกม มันใช้อยู่แค่ราวๆ 100 ถึง 120 วัตต์ peak load สุดๆ 120 วัตต์ ไม่เคยเกินถึง 140 วัตต์เหมือนอย่างในตัว RTX 3000 Series เลยนะครับ แต่ว่าในปัญหานี้ไม่เจอในรุ่นพี่อย่าง 4080 4090 อันนี้ใช้ไฟเต็ม 175 วัตต์นะครับ อันนี้ก็ต้องมารอดูกันว่า 50 ซีรีส์มานะครับ ทั้งหมด 3 รุ่นเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยมาเนี่ยจะสามารถที่จะใช้พลังงานได้เต็มที่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าข้อดี 5050 ตัวเริ่มต้น ผมคาดราคานะ 35,000 34,000 35,000 อยู่ห้องนี้นะครับ แล้วก็ได้ VRAM 8 กิกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมติประสิทธิภาพมันไม่ได้ต่างกันเยอะมาก 5050 น่าจะเป็นตัวที่คุ้มค่าแล้วก็น่าโดนมากนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติอยากได้ VRAM ที่มันต่าง ไม่อยากได้ VRAM 8 กิก อันนี้มันเป็นข้อสังเกตเลยว่าจะต้องกระโดดขึ้นไปเอา 5070 Ti เลย เพราะว่า 5050 60 70 VRAM 8 กิกหมดเลย ถ้าอยากได้ VRAM ที่มันเยอะกว่านี้ ต้องกระโดดขึ้นไป โอ้โห ผมว่าโดนบวกเพิ่มเกือบ2-3 หมื่นเลยนะครับ เอาเป็นว่าใครที่เล็งโน้ตบุ๊กการ์ดจอตัวไหนอยู่ ลองมาคอมเมนต์นะ หรือว่าเล็งโน้ตบุ๊กที่เป็นการ์ดจอ RTX 4000 Series อยู่นะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยมาสอบถามกันได้เช่นเดียวกันนะครับแต่วันนี้ผมเจนโนสเปคขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าตอนนี้ สวัสดีครับ